ชุดก็เฮ็ดมือซ้อมแล้วก็เลย
เจ้าต้องใส่ฟิลเตอร์เด้เวลาถ่ายรูปคน
ใส่เอาครับ
ถ้าเจ้าบ่ใส่ฟิลเตอร์ข้อยฟ้องเจ้าเด้
บ่ว่าจะใส่ดอกเอารูปออกจากกล้องได้ไหมก่อนตอนนี้
เดี๋ยวมีเมมบ่ท่อนล่ะ
นี่
บัดนี้พอแต่นักดนตรีลง
เว็บมันมีบ่
ก็ยังสิเอาคานไฟใส่
ตั้งค่ามันดีไป
ก่ายหัวนักดนตรี
บ่แม่นถ่ายออกมาแล้วจักว่าสิวจักว่ากาจักว่าหยังล่ะ
บัดนี้ เอาคานสลิงมาไว้ทางหน้านำกันเด้บัดนี้
ควร การซูมตินี่ เขาซูมกันแบบนี้ติ
แถวแรกนี่เป็นคานไฟเนาะแถวที่สองใส่เป็นคานสลิงเลย
โอ้ยโยยไก่กันเลย
เจ้าคือบ่หมุนซูมอยู่หน้าเลนเจ้า ซูมแบบยื้อแขนออกไปจั่งซี้ติ
แม่นครับมันสิตรงกับสังเกต
แอนซูมแอนซูม
เออเดเข้าเดออกเอาติคันซูม
บัดนี้มันเลยเป็นข้างหลังเลยเป็นโค้งๆนี่บัดนี้
มันมือบ่ว่างครับ
มันเป็นหยัง
ครับ
โอ้
เฮามองไป
ก็ท่าน วงสลิงมันไปบ่ได้เด้
แม่นครับมันเลยเป็นว่าง
เออเออเออเอา
ต้องเอามือค้ำไปก่อน
ๆครับ
เป็นตาได้ภาพสวยงามอยู่ดอกสไตล์จานอาร์ตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราบทเป็นช่างภาพ
อ่าอ่า
ว่า
อืม มา
อืมนุกนาน
เด็กน้อยหลายกว่าเก่าหลาย
ใส่ เฮ็ดบาป โอ้ยแม่
เนี่ย
เราแกล้งเจ้า
โอ้เซ็กซี่เลยเอา
<laughs> เซ็กซี่ โอ้ยเมื่อย